ที่มีคนเข็นเด็กวิ่งด้วยค่ะ คิดถึงน้องแฝดเลย โห สวยอ่ะ ระวังนะ กระเตงแฝดตะลุยฟัด ไปแล้ว
อื้อหือเสียงโอเปร่า ปล่อยตัวอลังการมากค่ะ ว่าแต่เจ้าแฝดเป็นยังไงบ้างนะ ร้องไห้คิดถึงแม่เปล่า
กองเชียร์นี่สุดยอด เจอ pacer 4 ชั่วโมงแล้ว นั่นไง เมื่อกี้มีคนเข็นเด็กวิ่งด้วยค่ะ คิดถึงน้องแฝดเลย สักวันหมาจะเข็นน้องแฝดวิ่ง หมาต้องวิ่งเร็วกว่านี้ก่อน สู้ๆได้ดิ เขาน่าจะเป็นผู้พิการทางสายตา
บาร์เซโลนามาราธอนนี้เป็น race ที่มีคนหลากหลายมากจริงๆค่ะ แล้วก็ที่ race นี้แหละที่คุณอเล็กซ์ผู้พิการถึง 76%วิ่งจบมาราธอน โหมัน Amazing มากๆอ่ะ เป็นสนามที่ให้พลังบวกนักวิ่งสุดๆ เพราะมันเปิดรับทุกความแตกต่าง เฮ้ เอา เฮ้มันจริง
เขาแจกเจลกิโลที่ 30 เดินแล้วค่ะทุกคน
วิ่งระยะไกลก็ต้องมีเติมเจล เพื่อเพิ่มสารอาหารเข้าร่างกาย เพราะวิ่งมาราธอนมันใช้พลังเยอะมาก แต่มาม่าลืมค่ะ กว่าจะรู้ตัวอีกทีก็กิโลที่ 30 เข้าไปแล้ว
30 กิโลแล้ว ที่บ้านเราซ้อมมาแค่ 30 หลังจากนี้คือวัดดวง โอ้ย39แล้วตะคริวจะกิน ขาข้างขวา เอาให้สุดอีก 3 โล ไป
ที่เขาว่ากันว่าการวิ่งมาราธอนเริ่มจริงๆกิโลที่ 31 มันใช่เลยอะหมดแทบทุกสิ่ง เฮือกสุดท้ายพยายามกัดฟันตาม pacer ไปให้จบ กองเชียร์ช่วยได้มากจริงๆ ก่อนเข้าเส้นเห็นซุ้มโหคิดว่าเส้นชัยแล้ว แต่คุณหลอกดาว ซุ้มโห นู่น เส้นชัยอยู่นู่น
นั่งก่อน
ไม่มีความรู้สึกที่ขาแล้ว
ผล chip time ออกมาแล้ว ได้4 ชั่วโมงกับอีกไม่ถึง1วิอะ4 ชั่วโมงไปอะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ลอนดอนไปเดี๋ยวไปหาน้องกัน Thank you.
Congratulations.
มาราธอนนี่มันสนุกนะครึ่งแรกเห็นว่าหมาดีดาครึ่งหลังนี่หนังคนละม้วนฮะแล้วช่วงหาลูกซิลูกอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยคิดถึงจังเลย รู้ไหมว่าหมามาไปวิ่งมาราธอนมา รู้ป่ะอะไรเนี่ยมีใครมาเกาะแกะฉันจุ๊บได้ไหมจุ๊บจุ๊บได้ป่ะจุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บหน่อย วันนี้ต้องลองเอสเตลล่าละเบียร์สีแดงๆอะค่ะเดี๋ยวต้องลองละเบียร์สีแดงๆ
อันนี้คือเบียร์ของสเปน
โอ้ยอันนี้มันน่ารักเกินไปละลูกอะไรเนี่ยคืออะไร พี่ไทสันทำไมเอาขนมปังใส่บิบพี่เทวินหมดเลย เอ้ย
รู้สึกดีใจที่ลูกๆได้เป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ในชีวิตเราจัง
หลังจากวิ่งมาราธอนเสร็จเราก็นั่งรถมาวาเลนเซียค่ะเรามาเที่ยววาเลนเซียต่อว้าวดูสิ นี่คือวาเลนเซีย โอ้วันนี้แดดแรงดีมากเลยลูก เออใช่ดูสิ ไทสันเทวินไทสันทำอะไรมันนอนกอดกันอะไรตรงนี้ โอ้ย love love อะไรขนาดนี้ไทสันเอ้ยจะ love love น้องเหรอลูก โหสวยจังเลย ระวังนะ
นั่งเฉยๆนะ
นั่งเฉยๆนะ
เดี๋ยวปั้วนะ เดี๋ยวปั้วนะ
ไป
มหาวิหารวาเลนเซียแห่งนี้คือที่เก็บ Holy Grail หรือจอกศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นภาชนะที่พระเยซูทรงใช้เสวยพระกายาหารมื้อสุดท้าย
โหสวยอ่ะอลังการมาก
ซึ่งเข้าไปแล้วเนี่ยต้องเงียบ เพราะทุกคนจะใส่หูฟังค่ะ ฟังสิ่งที่ไกด์อธิบาย แต่แฝดจะเงียบให้แม่ได้ไหมก่อน เกินความคาดหมายให้ความร่วมมือดีเยี่ยมมากค่ะ
บ้านเมืองเขาสวยงามมากเลยอ่ะ มีความเป็นสเปนมากค่ะ มากินไอติม ไอติมอันนี้บอกว่ารสชาติ tiger nut ซึ่งเป็นถั่วของที่นี่
อร่อยไหมคะ
มันหวานมากหวานมากเลยค่ะ มาสเปนก็ต้องกินพาเอย่าตอนแรกอ่านออกเสียงผิด รู้ป่ะพี่ตอนแรกหนูอ่านว่าพาเอลล่าแต่ความจริงมันต้องอ่านว่าพาเอย่าเพราะว่า L 2ตัวเป็นตัว Y ซึ่งมันคือแบบนี้ มันคือข้าวผัดสเปนนั่นเองจานใหญ่ๆได้กินแล้วพาเอย่า เย้
กระเตงแฝดมาด้วย ก็ทำให้เขาได้ลองอาหารรสชาติที่หลากหลาย
กินไหมดูสิ ฮะโอ้โห ทางนั้นก็กินอร่อยไหมครับ บาย ที่เรามาพระราชวังที่มาดริดนะคะขาเมื่อยมากเพราะว่าเพิ่งวิ่งมาราธอน
วิ่งมาราธอนเสร็จแม่ก็ต้องกระเตงแฝดต่อ เป็นการ cool down นั่นเอง ตะลึงตึงโป๊ะ <laughs> พระบรมมหาราชวังมาดริดเป็นสถานที่ประทับของพระราชวงศ์แห่งสเปนค่ะ
เฮ้ย วิน วิน
No, no, no.
No, no, no. Love, love, baby, love, love, baby. เมืองสุดท้ายวันสุดท้ายแล้วที่มาดริด โหตลาด นี่คือตลาดเขาเหรอเนี่ย โห เป็น hot ไอศกรีม โอ้ยมีไอติม ไอติมเป็น toast เฮ้ยน่าสนใจชอบ เอา ร้อนๆข้างนอกเย็นๆข้างใน
เรื่องกินเรื่องใหญ่
ต่อไปเราจะไปร้านชูโรสชื่อดังนี่ มันอยู่ในตรอกซอกซอยนะฮะ ตามเขาไป อร่อยดูดีแถว ปาท่องโก๋นั่นเอง อร่อยดีนะ เด็กๆกินชูโรสอร่อยไหม อร่อยเหรอมัมมัมเหรอ เรามาเที่ยว นี่เราก็หาสนามเด็กเล่นให้เด็ก
ที่บอกให้ป้าพานะ
อากงรู้ได้ไงเนี่ย อากงพาเราเดินมาแบบไม่มี
ที่
Google Map อากงรู้ได้ไงคะว่าสนามเด็กเล่นอยู่ตรงนี้
เราเห็นเขาพาเด็กๆเดินมากันเต็มเลย
เดินตามเด็กๆ
เราก็เดินตาม
นี่ไงเจอแล้วสนามเด็กเล่น
สนามเด็กเล่นในสวนสาธารณะเขาดีจังเลย
วันสุดท้ายในสเปนแล้ว เดี๋ยวได้กลับบ้านแล้วเหนื่อยมากเลย <laughs> แต่ว่าจะทำอีกไหมทำ <laughs> กลับบ้านแล้วครับ กลับบ้านแล้วครับ
สเปนเป็นประเทศที่ 9 ของแฝดแล้ว เราจะไปไหนกันอีกดีนะ
และแล้วเราก็ถึงเมืองไทย เย้ จบทริปกระเตงน้องแฝดตะลุยฟัด ไปวิ่งมาราธอน เย้ เหนื่อย แต่ถามว่าไปอีกไหม คิดว่าไงล่ะ <laughs>